สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซเว่นแอนและเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์ รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ ผมเป็นคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด SP นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ saddle นะครับผม ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าเก้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้า และอุปกรณ์หลัง คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ หรือจะเอาสามชิ้นก็ได้ครับผม เรามาดูตัวรถกันครับ ตัวรถสวยๆนะครับผม ตัวรถสวยๆสภาพนางฟ้านะครับคันนี้เป็นรถไล่นะครับ เลขไมล์การทำงานนะครับผม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานเองนะลูกค้านะ ดอกยางสวยๆสี่เส้นครับ ด้านหลัง เอา พี ที โอ แน่นๆนะครับผมหูนแขนยกแน่นๆนะครับ ไม่มีรอยก่อนของคราบน้ำนะครับ ผมเป็นรถไล่นะครับคันนี้ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ผมกำลังมองหาคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าเก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าสองสามเจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์เก้าแปดหกสองสามสองสามสี่สอง นะครับ รถไถคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด SP คันนี้ มาพร้อมในอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับผม ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ เรามาฟังเสียงเครื่องและดูการขับเคลื่อนของรถคันนี้ครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆนะครับ ระบบไฮดรอลิกไว้ครับผม เหลือๆครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับผม ที่กำลังมองหารถไถคูโบต้า L สามหก SP ไว้ใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานไร่ หรืองานนานะครับผม รถไถคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด SP คันนี้สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้เลยนะครับผม มาในราคาเบาๆ แค่เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม อุปกรณ์ สามชิ้น ใบมีดดินหน้าโรตารี่ แล้วก็ผานพรวนนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ